เฮ้ยลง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 เอากูแล้วเดี๋ยว
เอาทั้งห้า
จิ้มมาดิจิ้ม เดี๋ยว มาใส่ใส่ใส่
ไก่ไก่ เจ๊สอง
เออเจ๊ตุ้มกันเออจิ้ม อ่าพี่น้อง หลายเตอเลยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดพอได้แกงนี่นี่ โอ้นี่นี่นี่โอ้ย
อืม
โอ้โถโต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 พูดพูดเรียนสับหลาบ
โอ้ย นี่นี่นี่เอาไข่มัน
เอาเอา ใครมาใครมา
ไข่มันไข่มัน
นี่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 
นี่ไข่มัน
เอาพูดเอาพูด หมันแล้วหมันแล้วหมันแล้ว
อันนี้
อืม อ่าเรียนสับหลาบเลยพี่น้องเอ้ยเนี่ยเนี่ย เฮ็ดดังโงกเลยพี่น้องเอ้ย เออจับจับเอออืม อ่าอ่ะโซ่เบิ่งหันโซ่เบิ่งหัน โซ่พี่โซ่น้องเบิ่งหัน อย่าบังหน้าจ้ะติล่ะ <laughs> เอาล็อกนั่นล็อกนั่น จิ้ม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  จิ้มออกเออยกเบิ่งเอามาโซ่เบิ่ง
อืม
โอ้มันมันมันนี่พี่น้องกันเลย <laughs> บ่ได้แกล้งอยู่พี่น้องเอ้ย เอ้ย จะได้ก็สิกลับละ นี่ มีแต่เฮ็ดมีแต่ไข่ทั้งนั้นเลย เฮ็ดละโงกพี่น้อง โอเค สบายดีพี่น้องเบิร์ดสปูสุคนพอกับพอวัน
สวัสดีลุงป้านาอา
อ่า พอกับวันที่เกียรติพี่น้องเอ้ยมื้อนี้คือเก่าพี่น้องเอ้ย พาน้อง มาแต่เช้าเลยพี่น้องเอ้ย พาน้องพรเพิ่นไปหาเห็ดละโงกมื้อนี้ มื้อนี้ก็สิ เน้นเห็ดละโงกพี่น้อง เออเห็ดคมเมื่อวานกินแล้ว เนาะ ไปลงเด้พร ลงได้มื้อนี้ไปลงเลย โอเค <coughs> ไปกันได้พี่น้องไปเห็ดละโงกพี่น้อง พรพรมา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  เอาขุดเอาขุดเอา เดี๋ยว
เอาทั้งห้า
อืมจิ้มเอาดิจิ้มเอา จิ้มเอาจิ้มเอา ยกขึ้นเบิ่งกัน มามาใส่ใส่คู่ใส่คู่ไว้ ได้สองดอกเลยพี่น้อง เอาโลดเห็ดขาวเหรอเห็ดขาวแต่ว่า
อืม
อ๋อเบิดแล้ว เอา ล้างเลย ค่อยๆปิดขวดมา มาแกงกิน เห็ดขาวหลายตัวเลยพี่น้อง ได้บ่แล้วจักหลอกล่ะ บ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็ดละโงกเห็ดละโงกนี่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  นี่นี่เหลืองๆน่ะเอาไปเอา เอาเอาเอาจีบมาเลยจีบมา เปิดเปิดหาได้หลายเปิดหาได้หลายน่ะ ค่อยๆค่อยๆเอามาเอาไปจีบมาที่ล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเห็ดละโงกสองหลอก ข้างในหลอกนึงฮะ เปิดเปิดหาเออ ฮะเห็ดละโงกนั่นน่ะเห็ดละโงกเหลือง นี่เอาเคลียร์ขี้ดินออกเออค่อยๆว่าง เปิดหาเบิ่งฮะ เออโอ้ยพ่อ ว้าวไงพี่น้อง ไงกันนะนี่นี่ เห็ดละโงกเหลือง เปิดเปิดหามันอยู่เป็น อยู่เป็นหมู่เลยเห็ดอันนี้นะ สองสามหลอก เห็ดแดงนี่เห็ดจะกินได้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ เห็ดละโงกเหลืองนี่ ไปหาอีกจัก หาอีกจัก เห็นบ่ฮอน พี่พี่มาตั้งพี่ เดี๋ยวพอดพอดเห็นได้เห็นได้เห็นได้ เอาไปเปิดเอาไปเปิดเอานั่นนะอุ้ยซุ่มหนึ่งซุ่มหนึ่งไปเอาไปเอาไปเอาสองสองสามสี่หลอกคุณนี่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 
ไปทางพี่
นี่นี่ นี่นี่แล้วก็พูดอีก นี่นี่นี่ แค่หน่อยให้เราบอก เปิดเปิดหาเปิดหาพ่อเปิดหา เอาจิ้มมาด้วยจิ้มมาด้วย เออ มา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  จิ้มเอา เออจิ้มมา อืม เห็นอยู่บ่เออเห็นบ่เห็นผู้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  เห็นบ่ เอาเอาทั้งพี่ก่อนเอาทั้งพี่ก่อน
เอาทางนี้ก่อน
เออเอา เปิดเปิดหาได้มองเปิดหาได้มอง เดี๋ยวซุ่มหนึ่งนี่ก่อน เปิดก่อน เปิดเปิด เฮ้ยโอ้ยใครใครใคร ใครนะใครใครใคร
ไข่ไก่ไข่ไก่
เอา ค่อยๆเปิดค่อยๆเปิดดูทับนะ กินมาเลย
อืม
กินมา อันนี้ใคร แม่นบอกอะไรครับกินมากินมา ค่อยๆจับมันนะครับ
เฉฉอน้องบอก
เออเจอซุ่มหนึ่งก่อน เออจิ้มมาเลย แม่นว่าไข่เห็ดบ่แม่
หืม
เอา เจอเจอซุ่มหนึ่งนี่ก็คือ
เฮ้แม่
เออเอา
วันนี้ว่า
นี่ เปิดเปิดอีก มีมีอีกดอกหนึงนี่อยู่นี่ เออฮัลโหลใครนั่นน่ะ จิ้มเอา หน่อยๆก็เอารถ เขาบ่ทันเขาหรอก
หน่อย
เปิดเปิดหาบ้างฮะ เออเธอแสดงว่าคนพวกเขาโอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วพอดพอดพอด พี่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  นี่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  นี่ นี่นี่นี่
หยุด
นี่เห็นแล้วก็เห็นแล้วลอกหนึงนะ
ภาษา
นี่นี่นี่เอานี่ลองนี่ก่อนเลย ค่อย ค่อยเออค่อยค่อยจิ้มเอา เออเห็นแล้วงูโอ้ ค่อยจิ้มเอา
เคลียร์ออกปั๊บเลย
ค่อยๆจิ้มเอา อืม อ่าพี่น้องหลายเตอเลยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดพอได้แกงนี่นี่ โอ้ รอรอเท่านี้รอเท่านี้คนบุกเขามาเนาะ
คนเอาเร็วดอกนึง
อืม นี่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 สองสามดอกอุ้ยหลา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 ย นี่นี่นี่โอ้ย
ได้ยัง อืม
โอ้โถโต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 พูดพูดพูดเลียนสับหลาบ
สวย นี่นี่นี่เอาไข่มัน
เอาเอา ใครมาใครมา
ไข่มันไข่มัน ไข่มัน
นี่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 
นี่ไข่มัน
เอาพุ่นเอาพุ่น <laughs> หมานแล้วหมานแล้วหมานแล้ว
อันนี้
อืม อ่าเดียนสับหลาบเลยพี่น้องเอ้ยเนี่ยเนี่ย เฮ็ดดังโงกเลยพี่น้องเอ้ย เออจับจับเอออืม อ่าเอาโซ่เบิ่งหันโซ่เบิ่งหัน โซ่พี่โซ่น้องเบิ่งหัน อย่าบังหน้าจ้ะติล่ะ <laughs> เอาล็อกนั่นล็อกนั่น จิ้ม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  เออเออ <laughs> โอ้ยมาเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ คักแล้วโมงน้องพ่อสิได้มื้อกินแกงเฮ็ดนำอีกเด้นี่นะ เอารถถีบเพื่อแป้งนำ นี่นี่เฮ้ย เฮ้ยเออเอาชิมเอาชิมเอาชิมเอา
ไข่มันไข่มัน
เออ
ไข่ไข่หมกมัน
เอา ชิมเอา เอาเลย นี่นี่ดอกนึงดอกนึงดอกนึงนี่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 
เพื่อนหาไปเพื่อน
เอานี่นี่ อืม เปิดสองดอกเปิดเปิดออกเปิดออกเออเจอเจอ
นี่
จิ้มจิ้มเอาเออ เห็นแล้วงอกก่อนเนาะ
อืม
ว่าที่เฮ็ดเบื่อเลย
บ่แม่นเขาเอาไปขายอยู่
นี่
อืม
จิ้มออกเออยกเบ้อเอามาโซ่เบ้อ โอ้มันมันมันนี่พี่น้องกันเลย <laughs> เออ เนี่ยเห็นหมดอ่ะเขามาหมองเขาบ่บ่มาเลาะเลยบ่เห็นเลยเปิดเปิดหาเออ
บุฮักเอาไข่มันนี่นะ
เออ ฮะ เห็นดิบ่ ใช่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  มีหลายบ่ ใช่บ่ฮะ
ดอกนึง
โอ้เอาหาหาเคลียร์หาเคลียร์หา อ่าพี่น้องน่าเห็นบ่ฝีมือเห็นบ่พี่น้อง <laughs> ไหนแล้วเด้อเลยหมอหนึงเลยพี่น้องเอ้ยนี่ เอา ก้นเขาดงหลาย
ไข่เพาะ
ก้นเขา
เฮ็ดมะนาว
ก้นเขาดงหลายกะ เขาเขาหลายมันมีมันมาหาแถวเดินเดินแถว บ่หกปานใดพี่น้องเอ้ย กันเจอแบบนี้ก็โอเคอยู่พี่น้องเอ้ย แล้วผมยางจนขายางจนขาลอยก็บ่ได้จักดอกก็ยอมเหมือนกันเด้ <laughs>
มีเห็ดสีขาวอันเห็ดปวกปุ่มๆหน่อยๆ
ใช่ เจ้
มันสิเห็ดสีชมพู นี่เห็น
สีชมพู
อืม
เขาเอิ้นเฮ็ดหยังสีชมพู
เห็ดเบื้อ
<laughs> ไปย่างย่างย่างลงลงลงไปทางดุม ฮะ ดอกเบิ่งไข่มันเนาะ
อืม
เฮ้
ไข่ไปแกงแสบได้นี่
บอกพี่น้อง เจอซุ่มหนึ่งก็มีแห้งเมาเลย บ่เมื่อยเนาะเจอซุ่มหนึ่งเนาะ <laughs> ไปลงมาพี่ลงมาทางพี่
เอ๊ะ
แน่เว้นว้าบาดนี่
น้ำนี่แหละเห็ดเพาะออกค่ะ
อืม
หมดเห็ดบวกไปหาเห็ดเพาะเอาค่ะ
เด้อ
เบิ่งรถ บ่เชื่อ
ยังมาทางพี่
เฮ็ดอะไรเอามือ
แก้เสื้อซะแล้ว
ฮะ
แก้เสื้อซะแล้ว
เอาแกเสือใส่มาล่นเสืออีกเอาไหม
<laughs> หันมาหันมาเขาไปมึงมาหัน
บ่มีหรอก พวกเขากิน
เห็นบ่
บ่แม่น
โอ้ยเดี๋ยวห้อยเขาเคลียร์เนาะ
มันสิเกลียอะไร
เห็นเนาะคันเห็นชุ่มหนึ่งก็ได้แล้วชุ่มหนึ่งนะ
เพิ่นเห็นสองสุ่ม
อืม
สุ่มนี้สองสุ่มนี้เหลือเลย
อืม
กูหาเห็ดมึงบ่ได้หาอะไร ทางยาวไรบ่เอาเลย
ลงใหม่ไร โอ้ วันนี้มันดูพี่น้องเอ้ยเน้นเห็นละโงก ใส่หนองพ่อมาเบิ่งบ่ฮะ บ่ได้แกงอยู่พี่น้องเอ้ย แล้วก็สิกลับละ นี่ มีแต่เห็ดมีแต่ไข่ทั้งนั้นเลย เห็ดละโงกพี่น้อง โอเค โอเคพี่น้อง ก็สิได้เมื่อขึ้นเมื่อก่อนเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยเพราะวันก็ย่างว่าไกลเติบ เนาะ อ่ะลาคลิป ลาพี่ลาน้องเลย
คลิปนี้ก็น้องพรสิขอลาพี่และน้องไปกันเด้อจ้ากดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องน้องนัดพร tks น้อง แม่น้อย
แฟมิลี่
แม่น้อยแฟมิลี่เด้อจ้าบ๊ายบาย
โอเคคลิปหน้าเจอกันพี่น้องขอบใจหลายที่ผมจบคลิป อ่าก็คือเก่ายังมวนกับเฮ็ดอยู่ โอเคขอบใจแล้วพี่น้องบ๊ายบายคลิปหน้าเจอกัน